เคยได้ยินเรื่องเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ไหมครับ ผมกับแม่ผมเนี่ยครับเป็นครับอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับ คุยกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วมันจะทะเลาะกัน แม่ผมเป็นเกาหลีใต้ครับเขาจะใช้ชีวิตอยู่แต่ชั้นล่างครับ ส่วนผมเนี่ยเป็นเกาหลีเหนือใช้ชีวิตอยู่แต่ชั้นบน เวลาเขาจะแบ่งอาหารผมเนี่ยเขาก็จะเอามาวางไว้ตรงราวกระไดครับ เพราะเราจะไม่ล้ำเส้นแดนกัน ผมเลยต้องซื้อของทุกอย่างมาอยู่ข้างบนครับ เพื่อดำรงชีวิตดูครับ กินข้าวเพิ่งเสร็จกินเยอะมากๆเลยครับ ผลประกอบการภายในวันที่ 9 นี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเพิ่มอีกครับเนี่ย มาเห็นไหมครับ ผมต้องซื้อของทุกอย่างเตาแก๊สเอ่ยซิงค์ล้างจานหม้อกระมังชามไหอยู่ข้างบนหมดเลยครับเพราะผมต้องดำรงชีวิตอยู่ข้างบน ทีวีตู้เย็นก็อยู่ข้างบนและนี่ครับตู้เสื้อผ้าพอเวลาเลิกกับแฟนก็เลยมาแปลงเป็นที่เก็บจานเห็นไหมครับจานสวยๆของผมเพียบเลยครับเพราะผมชอบทำอาหาร และนี่คือมุมทำงานของผมครับผมก็เอาม่านมากั้นไว้ครับเพราะเดี๋ยวแสงมันเข้าครับ ดูแล้วไม่รู้เรื่อง ห้องน้ำก็อยู่ข้างบนครับ ถัดไปนี่เห็นไหมเอารองเท้าแตะมาวางด้วย ชอบล้างรองเท้าแตะไม่รู้เป็นไร ห้องนอนก็นี่ครับ ไว้นอนอย่างเดียวเลยครับ ไม่มีอะไรเลยครับ มีค้อนทอด้วยครับ มีแล้วมันอุ่นใจ เชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยเคยอยู่บ้านหลังเดียวกับแม่ครับ2 ปีนะครับ แต่ผมไม่คุยกับแม่เลยครับ จนผมอายุได้2 ขวบ ผมก็เริ่มพูดว่า แม่